สวัสดีครับผม ผมแมปนะครับทฤษฎีมนุนพร ตำแหน่ง Product Manager บริษัท Bitkub Blockchain Technology ครับ ตัว Product Manager นะครับผมก็จะอยู่ในเรื่องของ overall overview ของตัวแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นตัว BitkubNEXT แล้วก็ตัวของ Bitkub เอ็น เอฟ ที ครับผมที่เป็นเว็บไซต์สำหรับที่จะมาซื้อตัวของ เอ็น เอฟ ที ได้ แล้วก็นำ เอ็น เอฟ ที ชิ้นนี้ไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อได้ อย่างเช่นการโหวตเออหรือว่าการแลกของรางวัล ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวทางแมปเนี่ยจะพาไปดูว่าใน หนึ่ง วันเนี่ย Product Manager ทำอะไรกันบ้างครับ ตื่นในช่วงประมาณ แปด โมงครับผมก็ตอนตื่นเช้ามาก็จะอ่านข่าวว่าเออเมื่อวานโลกคริปโตเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็โลกวันนี้ครับผมมีอะไรอัปเดตบ้างครับผมหลังจากนั้นแล้วครับผมผมก็ได้เดินทางมายัง Bitkub M Social ครับผมที่ M Quartier ผมก็ได้มานั่งอัปเดตตัวข้อมูลว่าเมื่อวานทำอะไรไปบ้าง แล้ววันนี้ผมจะทำอะไรครับผมแล้วก็มานั่งตอบ Slack ก็หลังจากนั้นแล้วผมก็จะมา Stand up Meeting กัน Stand up Meeting ของที่ Bitkub คือการที่เรามาบอกว่าแชร์ของแต่ละคนเลยว่าเมื่อวานเราทำอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะทำรายการแล้วแต่ละคนมีติดบล็อกหรือว่าต้องการความช่วยเหลือจากทางคนไหนบ้างครับผมมาแชร์กันมา sync งานกันครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็มันจะมาคุยงานกันว่าโอเค หลังจาก Scrum เมื่อเช้าเราจะทำอะไรต่อเนาะซึ่งตอนนี้แหละครับเราโฟกัสอยู่ที่ตัวแพลตฟอร์มชื่อว่า Bitkub เอ็น เอฟ ที ครับผมเป็นตลาดที่สำหรับการซื้อ เอ็น เอฟ ที มาแล้วก็นำ เอ็น เอฟ ที เนี้ยไปใช้งานต่างๆ ได้ เช่นการโหวตการแลกของรางวัลหรือว่าการสุ่มกาชาด้วยในอนาคตเนาะอยากจะมีการประมูลเออหรืออยากจะให้มีการแข่งขันเออหรือว่าเป็นเรื่องของระบบ power เออพวกนี้ครับเราต้องมา planning งานกันว่าเราต้องทำยังไงกันบ้าง แล้วตรงเนี้ยแต่ละส่วนอะ progress ของมันถึงไหนแล้วครับผมสมมติว่ามีไอเดียหนึ่งขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นจากในทีม จากทาง stakeholder หรือว่าทาง C level นะครับผมหรือว่าจากทาง feedback ลูกค้าที่วันนี้ผมจะมาสอบถามว่าเขามีใช้งานเป็นยังไงบ้างพวกนี้ด้วยเช่นกัน เราก็จะรับตัว message มาก่อนว่าเราจะต้องการพัฒนาหรือการสร้างหรือการจะปรับปรุงอะไรบ้างครับผมหลังจากนั้นแล้วเราก็เลยเอานั้นอะมาเข้าสู่ในการดีไซน์ดีไซน์ก็คือการสร้าง flow ขึ้นมาว่า user journey คือลูกค้าหนึ่งคนเข้ามาเขาจะต้องเจออะไรยังไงบ้างเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆครับผมหลังจากที่เราได้ flow มาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวนั้นนะครับไปขึ้นดีไซน์จากนั้นแล้วก็เอาตัวนี้ครับผมไป brief กับทางทีม dev อีกทีหนึ่งทางให้ทางทีม dev ครับผมทำตามตัวดีไซน์แล้วก็ตัว flow ครับผมให้อย่างถูกต้องเนาะหลังจากนั้นเราก็จะ launch ตัวนี้ครับผมเราก็ต้องไป sync กับงาน marketing ด้วยว่าโอเคเราต้องการ launch ฟีเจอร์นี้มันคืออะไรสิ่งที่เราทำเนี่ยคืออะไรบ้างครับผม อันนี้ก็ได้เวลาประมาณเที่ยงแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรทานก่อนนะครับผม หลังจากตอนช่วงเที่ยงก็จะมาเป็นช่วงบ่ายแล้วครับผมก็จะเป็นการทำงานร่วมกันของทุกๆทีม ซึ่ง Product ทีมเนี้ย เหมือนจะเป็นทีมตรงกลางระหว่างทีม Business กับตัวทีม Development เนาะทีนี้หลังจากที่เราทำ flow หรือว่าทำตัวดีไซน์มาแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการประชุมกับทาง Dev ครับผมทาง Business ต้องการอย่างนี้ Product Design มาเป็นอย่างนี้แล้วทางทีม Dev ทำได้ไหม มีติด limitation อะไรหรือเปล่า หรือมีสิ่งที่ต้อง concern ทางด้าน business หรือเปล่าแต่ปุ๊บเราพอเราจะคุยกันปุ๊บอะเราก็จะเอาตัวสิ่งที่ dev แบบ concern หรือสิ่งที่ dev แบบทำได้ทำไม่ได้เนี่ยกลับมาดีไซน์แล้วก็แก้ไขมันอีกรอบหนึ่งก็ในช่วงเวลาสามโมงวันนี้ก็เดี๋ยวนัดกับทางลูกค้าไว้ ทางลูกค้าเนี่ยก็จะให้ feedback กับทางเราว่าเราควรที่จะต้องพัฒนาหรือว่าปรับปรุงฟีเจอร์อะไรยังไงบ้างครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราพัฒนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องรับฟังในสิ่งที่คนที่เขาใช้จริงๆ ผมก็จะนำ feedback ตัวนี้ครับผมเข้ามาคุยกับทางทีมว่าโอเคเขามี feedback อะไรยังไงบ้าง แล้วเราต้องนำตรงไหนอะมาปรับปรุงเข้า flow ทีนี้มันก็จะกลับมาสู่ใน loop ของตัวไอเดียตอนแรกเนาะที่ว่ามี requirement อะไรยังไงบ้าง แล้วเราก็มาร่างนั่นแหละให้มาเป็น chart flow แล้ว chart flow เสร็จปุ๊บเราเห็น user journey แล้วเราก็อันนั้นนะครับมา integrate ก็คือเรามารวบเข้ากับตัว product ที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นครับผม ส่วนตัวผมเองอ่ะเริ่มต้นจากการที่เป็นนักลงทุนเหมือนกัน เริ่มต้นจากการเทรดมาก่อน แต่ทีนี้โลกบล็อกเชนมันไม่ได้มีแค่การเทรดอย่างเดียว มันนำเหรียญต่างๆนะครับมาเป็น utility หรือนำไปใช้งานในบล็อกเชนได้จริงๆ แล้วก็ส่วนตัวก็เลยอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านว่าบล็อกเชนอ่ะมันคืออะไร แล้วมันทำงานยังไง แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ยังไงได้บ้างครับผมก็เลยเอาตัวเองนะครับเข้ามาทำงานที่ Bitkub ที่นี่ครับผมด้วยความที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะทุกคนจะไฟแรงมากๆเลย แล้วก็จะทำอะไรค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แล้วก็มีความคิดในแนวทางเดียวกันเพราะทุกคนมี passion ในเกิดทางด้านคริปโตครับผมส่วนเรื่องของความรู้บอกกันเลยว่าตั้งแต่ที่ตัวเองเข้ามาในระยะเวลาเกือบหนึ่งปีนะครับคือค่อนข้างที่จะได้ความรู้มากขึ้นแบบมาก ๆ เลย เพราะว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีสอนในหนังสือ มันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ด้วยการลงมือทำหรือว่าทำงานกับคนที่เขารู้จริง ๆ ครับผม ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับผมที่สนใจเรื่องของคริปโตเคอเรนซีบล็อกเชนหรือว่าสนใจเรื่องของ Bitkub เนี่ยครับเข้ามาสมัครงานที่ Bitkub กันเยอะๆนะครับผมแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปครับ นี่ก็เป็นงานใน หนึ่ง วันของตำแหน่ง Product Manager ที่ Bitkub Blockchain Technology นะครับ